หลวงพ่อรุ่งคังคสุวรรณโน มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นเครื่องรางของขลังที่หลวงพ่อรุ่งท่านได้บรรจงจัดสร้างเอาไว้ ให้เป็นมรดกของแผ่นดินให้ลูกหลานนั้นได้เก็บรักษาไว้ป้องกันภัยอันตรายที่จะเข้ามาถึง หลวงพ่อรุ่ง ท่านได้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อเดิม